แจ็คดอสันจิตรกรวัย เจ็ดสิบ ปีใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆกลางมหานครนิวยอร์ก นับตั้งแต่สูญเสียภรรยาผู้เป็นที่รักไปเมื่อ ห้า ปีก่อนชีวิตของเขาก็ราวกับตกอยู่ในวังวนของความเหงา และอ้างว้างสิ่งเดียวที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจคือภาพวาดและเสียงเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่าๆวันหนึ่งขณะที่เดินเล่นอย่างไร้จุดหมายแจ็คก็สะดุดตากับร้านเบเกอรี่เล็กๆที่ชื่อ Sweet Surrender กลิ่นหอมหวานของขนมออกใหม่โชยออกมาแต่จมูกดึงดูด ให้เขาเดินเข้าไปในร้านที่นั่นเขาได้พบกับเอเวอร์ลีนมิลเลอร์เจ้าของร้านวัย ห้าสิบห้า ปีผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นและดวงตาสีเขียวเป็นประกาย เอเวอร์ลีนเป็นหญิงม่ายที่อุทิศชีวิตให้กับร้านเบเกอรี่ของเธอเธออบขนมทุกชิ้นด้วยความรักและความใส่ใจเสมือนเป็นตัวแทนของความสุขที่เธออยากมอบให้กับลูกค้าหลังจากสูญเสียสามีไปเอเวอร์ลีนก็ปิดกั้นตัวเองจากความรักครั้งใหม่แต่ลึกๆแล้วเธอก็ยังโหยหาใครสักคนที่จะมาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจเมื่อแจ็คกลายเป็นลูกค้าประจำเอเวอร์ลีน ก็เริ่มสังเกตเห็นเขามากขึ้นเธอรู้สึกประทับใจในความสุภาพอ่อนโยนและความหลงใหลในศิลปะของเขา ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นพวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตความฝันและความทรงจำอันแสนหวานแจ็คเล่าให้เอเวอร์ลินฟังถึงความรักที่เขามีต่อภรรยาผู้ล่วงลับและความหลงใหลในงานศิลปะของเขา เอเวอร์ลินเองก็เล่าถึงความสุขและความท้าทายในการทำร้านเบเกอรี่และความฝันที่เธออยากจะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกพวกเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกพิเศษที่มีให้แก่กันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่ามิตรภาพ ซาร่าพนักงานสาววัย ยี่สิบห้า ปีผู้ร่าเริงและช่างสังเกตของเอเวอร์ลีนเป็นอีกคนที่มองเห็นความสัมพันธ์อันงดงามนี้เธอคอยแอบสังเกต ทั้งคู่อยู่ห่างๆและอดที่จะยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นเอเวอร์ลีนมีความสุข เธอรู้ดีว่าเจ้านายของเธอสมควรได้รับความรักและความสุขหลังจากที่ต้องทนทุกข์กับความเหงามานานหลายปีซาร่าจึงคอยหาโอกาสให้แจ็คและเอเวอร์ลีนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเธอแนะนำให้แจ็คว่าจ้างวาดภาพสำหรับตกแต่งร้านหรือบางครั้งก็จัดโต๊ะให้ทั้งคู่นั่งด้วยกัน วันหนึ่งในช่วงบ่ายที่เงียบสงบของร้านเอเวอร์ลีนชวนแจ็คขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่อยู่ชั้นบนของร้านเพื่อจิบชาและชิมขนมที่เธออบเอง บรรยากาศภายในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของชาและขนหม้อผสมผสานกับเสียงเพลงแจ๊สเบาๆที่คลอเคล้ามาจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงทั้งสองนั่งลงบนโซฟาตัวเล็กพูดคุยกันอย่างออกรสแจ็คเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเขาการเดินทางและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะเอเวอร์ลีนตั้งใจฟังทุกคำพูดของเขาเธอรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่แจ็คกำลังเล่าถึงความทรงจำเกี่ยวกับภรรยาผู้ล่วงลับของเขาเอเวอร์ลีนก็เอื้อมมือไปสัมผัสมือของเขาเบาๆเป็นการปลอบโยนและให้กำลังใจแจ็ครู้สึกถึงความอบอุ่นจากฝ่ามือของเธอเขาสบตาเธอและในแววตาคู่นั้น เขาเห็นถึงความห่วงใยและความเห็นอกเห็นใจความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะทั้งสองจ้องมองกันและกันโดยไม่พูดอะไรแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่เอ่อล้นอยู่ภายในใจ แจ็ครู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงของเขาความรู้สึกที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานหลายปีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและเป็นที่รักเขาขยับเข้าไปใกล้เอเวอร์ลินมากขึ้นสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเธอระยะห่างระหว่างทั้งสองค่อยๆลดลงจนแทบไม่เหลือช่องว่างแจ็คโอบกอดเอเวอร์ลินอย่างแผ่วเบาสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวะและของเรือนร่างและความอบอุ่นจากอ้อมกอดของเธอเอเวอร์ลินเองก็โอบกอดเขาตอบเธอซบใบหน้าลงบนไหล่ของเขาหลับตาพริ้ม ซึมซับความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเอเวอร์ลินก็ดังขึ้นขัดจังหวะช่วงเวลาอันแสนพิเศษนั้นเอเวอร์ลินสะดุ้งเล็กน้อยเธอผละออกจากอ้อมกอดของแจ็คอย่างลังเลมองดูโทรศัพท์ที่ยังคงส่งเสียงดังอยู่แจ็คสังเกตเห็นความลังเลในแววตาของเธอเขาเองก็รู้สึกเสียดายที่ช่วงเวลาอันแสนหวานต้องถูกขัดจังหวะแต่เขาก็เข้าใจดีว่าเอเวอร์ลินอาจมีธุระสำคัญ เอเวอร์ลินถอนหายใจเบาๆก่อนจะตัดสินใจปิดเสียงโทรศัพท์เธอวางมันลงบนโต๊ะข้างๆโดยไม่แม้แต่จะดูว่าใครโทรมาการกระทำนั้นบ่งบอกเป็นในว่าเธอเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้มากกว่าสิ่งอื่นใดแจ็คยิ้มเขารู้สึกซาบซึ้งใจที่เอเวอร์ลินเลือกเขาเขาเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มของเธออย่างอ่อนโยนจ้องมองเข้าไปในดวงตาสีเขียวที่เปล่งประกายคู่นั้น ขอบคุณนะแจ็คกระซิบขอบคุณที่เลือกผมเอเวอร์ลินยิ้มตอบฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอกล่าวขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งทั้งสองสบตากันอีกครั้งรอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าของทั้งคู่แจ็คโน้มตัวลงไปจูบเอเวอร์ลินอย่างแผ่วเบาสัมผัสได้ถึงความหอมหวานจากริมฝีปากของเธอมันเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักความโหยหาและความหวัง เป็นจูบที่จุดประกายความรู้สึกมากมายที่ทั้งสองเก็บซ่อนไว้มานานหลายปีเอเวอร์ลินจูบตอบเขาอย่างนุ่มนวลเธอหลับตาพริ้มปล่อยให้ตัวเองดื่มด่ำกับความรู้สึกอันแสนวิเศษนี้ในขณะที่ริมฝีปากของทั้งสองยังคงแนบชิดกันมือของแจ็คก็ค่อยๆเลื่อนลงไปโอบรอบเอวของเอเวอร์ลิน ส่วนมือของเอเวอร์ลินก็โอบรอบคอของเขาทั้งสองกอดกันแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปแจ็คค่อยๆดันเอเวอร์ลินให้นอนลงบนโซฟา โดยที่ริมฝีปากของทั้งสองยังคงไม่แยกจากกันเสียงเพลงแจ๊สยังคงคลอเบาๆอยู่ในห้องเติมเต็มบรรยากาศ ให้โรแมนติกยิ่งขึ้นแสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างอาบไล้ร่างของทั้งสองให้นวลตาแจ็ค และเอเวอร์ลินจูบกันอย่างดูดดื่มลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายเหลือเพียงความรู้สึกรักและความปรารถนาที่เอ่อล้นอยู่ในหัวใจ ในค่ำคืนนั้นหลังจากที่แจ็คกลับไปแล้วเอเวอร์ลินยังคงนั่งอยู่บนโซฟาตัวเดิม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูพบว่าเป็นสายที่ไม่ได้รับจากลูกสาวของเธอที่อยู่ต่างเมืองเอเวอร์ลินยิ้มเธอรู้สึกขอบคุณที่ลูกสาวโทรมาแต่เธอก็ไม่เสียใจที่เลือกที่จะไม่รับสายเพราะเธอรู้ว่าเธอได้เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนั้นนั่นคือความรู้สึกของตัวเอง เอเวอร์ลินโทรกลับหาลูกสาวพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันลูกสาวของเธอดูมีความสุขและสบายดีนั่นทำให้เอเวอร์ลินวางใจหลังจากวางสาย เอเวอร์ลีนก็เอนหลังพิงพนักโซฟาหลับตาลงและปล่อยให้ความทรงจำอันแสนหวานของค่ำคืนนอนนี้ย้อนกลับมาฉายชัด ในความคิดเธอสัมผัสได้ถึงริมฝีปากของแจ็คที่ยังคงประทับอยู่บนริมฝีปากของเธอสัมผัสอันอ่อนโยนที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเอเวอร์ลีนเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอบคุณที่แจ็คทำให้เธอรู้สึกถึงคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่อีกครั้ง เธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแจ็คอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอาจจะมีอุปสรรคและความท้าทายมากมายรออยู่ข้างหน้าแต่เธอก็ไม่หวั่นเกรงเพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วเธอมีแจ็คชายผู้ที่รักและห่วงใยเธอและพร้อมที่จะจับมือเธอเดินไปบนเส้นทางแห่งความรักครั้งนี้วันต่อมาแจ็คกลับมาที่ร้าน Sweet Surrender อีกครั้งเขานำภาพวาดที่เขาวาดเสร็จเมื่อคืนมาให้เอเวอร์ลีน มันเป็นภาพของเอเวอร์ลีนที่กำลังยืนยิ้มอยู่หน้าร้านเบเกอรี่ของเธอในภาพนั้นเอเวอร์ลีนดูงดงามและเปล่งประกายราวกับนางฟ้าแจ็คตั้งใจวาดภาพนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับเอเวอร์ลีนและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับค่ำคืนอันแสนพิเศษที่ผ่านมา เอเวอร์ลีนรู้สึกตื้นตันใจเมื่อเห็นภาพวาดนั้นเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะมีใครมองเห็นความงามในตัวเธอมากขนาดนี้เธอขอบคุณแจ็คด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติทั้งสองโอบกอดกันอีกครั้ง เป็นการกอดที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจซาร่าที่ยืนมองอยู่ใกล้ๆอดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้เธอรู้สึกดีใจที่เห็นเอเวอร์ลีนมีความสุขและเธอก็รู้ว่าแจ็คคือคนที่ใช่สำหรับเอเวอร์ลีน หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของแจ็คและเอเวอร์ลีนก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไปเดินเล่นในสวนสาธารณะไปดูหนังทานอาหารเย็นด้วยกันและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้กันและกันฟัง แจ็คค้นพบว่าเอเวอร์ลีนเป็นผู้หญิงที่ฉลาดอ่อนโยนและมีอารมณ์ขันเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งส่วนเอเวอร์ลีนก็ค้นพบว่าแจ็คเป็นผู้ชายที่อบอุ่นโรแมนติกและมีจิตใจดีงามเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและเป็นที่รัก ความรักของทั้งสองเบ่งบานท่ามกลางมหานครนิวยอร์กเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเร่งรีบแต่สำหรับแจ็คและเอเวอร์ลีนแล้วพวกเขามีโลกส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น โลกที่สร้างขึ้นจากความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความปรารถนาดีต่อกันพวกเขารู้ว่าความรักครั้งนี้คือของขวัญล้ำค่าที่พวกเขาจะทนุถนอมและรักษาไว้ให้นานที่สุด ความสัมพันธ์ของแจ็คและเอเวอร์ลีนดำเนินไปอย่างราบรื่นนอพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันแจ็คยังคงวาดรูปโดยมีเอเวอร์ลีนเป็นแรงบันดาลใจเขาวาดภาพเธอในอิริยาบถต่างๆทั้งตอนที่เธอกำลังอบขนมตอนที่เธอกำลังจัดดอกไม้ หรือแม้แต่ตอนที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือเงียบๆทุกภาพสะท้อนให้เห็นถึงความงาม และความอ่อนโยนของเอเวอร์ลินส่วนเอเวอร์ลินก็ยังคงทำขนมด้วยความรักและความใส่ใจเธอคิดค้นสูตรขนมใหม่ๆโดยมีแจ็คเป็นผู้ชิมคนแรกทุกๆเช้าแจ็คจะแวะมาที่ร้าน Sweet Surrender เพื่อดื่มกาแฟและทานขนมฝีมือเอเวอร์ลินพวกเขานั่งคุยกันถึงเรื่องสัพเพเหระหัวเราะและหยอกล้อกันอย่างมีความสุขซาร่ายังคงเฝ้ามองทั้งคู่อยู่ห่างๆเธอรู้สึกยินดีที่ได้เห็นเอเวอร์ลินกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งความรักของแจ็ค และเอเวอร์ลินเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องประกายให้กับทุกคนรอบข้าง วันหนึ่งแจ็คพาเอเวอร์ลีนไปที่แกลเลอรี่สถานที่จัดแสดงภาพวาดของเขาเอเวอร์ลีนรู้สึกทึ่งในความสามารถของแจ็คเธอเดินชมภาพวาดแต่ละภาพด้วยความชื่นชม และรู้สึกภาคภูมิใจในตัวแจ็คเป็นอย่างมากแจ็คแนะนำเอเวอร์ลีนให้รู้จักกับเพื่อนๆศิลปินของเขา ทุกคนต่างก็ชื่นชมในความงามและความอ่อนโยนของเอเวอร์ลีนเอเวอร์ลีนรู้สึกอบอุ่นและเป็นที่ยอมรับเธอรู้สึกขอบคุณแจ็คที่พาเธอเข้ามาในโลกแห่งศิลปะโลกที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ เย็นวันนั้นแจ็คและเอเวอร์ลีนเดินเล่นในสวนสาธารณะพวกเขานั่งลงบนม้านั่งตัวหนึ่งใต้ต้นไม้ใหญ่บรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและเสียงลมพัดใบไม้แจ็คหันไปมองเอเวอร์ลีนเขาสัมผัสได้ถึงความรักที่เอ่อล้นอยู่ในหัวใจ เอเวอร์ลีนแจ็คพูดผมรู้ว่าเราอายุมากแล้ว แต่ผมก็อยากจะถามคุณว่าคุณจะแต่งงานกับผมไหมเอเวอร์ลีนน้ำตาคลอเธอไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่เธอจะได้พบกับความรักอีกครั้ง เธอพยักหน้าทั้งน้ำตาตกลงค่ะแจ็คฉันจะแต่งงานกับคุณทั้งสองโผเข้ากอดกันจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆยามเย็นความรักของทั้งสองเบ่งบานราวกับดอกไม้ที่ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ล่วงเลยมานาน แต่ความรักก็ยังคงงดงามและมีพลังเสมอข่าวการแต่งงานของแจ็ค และเอเวอร์ลีนแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วเพื่อนๆและครอบครัวของทั้งสองต่างก็แสดงความยินดีซาร่าเองก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมากเธออาสาเป็นเพื่อนเจ้าสาวและช่วยเตรียมงานแต่งงานอย่างเต็มที่ งานแต่งงานของแจ็คและเอเวอร์ลีนถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นในสวนสาธารณะใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ทั้งสองเคยนั่งคุยกันในวันที่แจ็คขอเอเวอร์ลีนแต่งงาน แขกที่มาร่วมงานมีเพียงเพื่อนสนิทและครอบครัวของทั้งสองซาร่ายืนเคียงข้างเอเวอร์ลีนในฐานะเพื่อนเจ้าสาวเธอรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นเอเวอร์ลีนมีความสุขอีกครั้ง พิธีแต่งงานดำเนินไปอย่างราบรื่นท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่นแจ็คและเอเวอร์ลีนแลกคำสาบานต่อกันด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่แฝงไปด้วยความจริงใจและซาบซึ้งทั้งสองสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์ หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นแขกที่มาร่วมงานต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวแจ็ค และเอเวอร์ลีนยิ้มแย้มแจ่มใสใบหน้าของทั้งสองเปี่ยมไปด้วยความสุขทั้งสองโอบกอดกันแน่นราวกับจะไม่มีวันพรากจากกันในคืนนั้นแจ็คและเอเวอร์ลีนจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆที่ร้าน Sweet Surrender บรรยากาศภายในร้านอบอุ่นและเป็นกันเองแจ็คเชิญเพื่อนๆศิลปินของเขามาร่วมบรรเลงเพลงแจ๊สเบาๆสร้างบรรยากาศโรแมนติกให้กับค่ำคืนแห่งความสุขนี้เอเวอร์ลีนมอบขนมเค้กแต่งงานด้วยตัวเองเธอตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือเพราะอยากให้เค้กก้อนนี้เป็นตัวแทนของความรักที่เธอมีต่อแจ็คเค้กแต่งงานก้อนนี้จึงไม่เพียงแค่สวยงามแต่มันยังเต็มไปด้วยรสชาติของความรักและความห่วงใยแจ็คและเอเวอร์ลีนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขายังคงดูแลร้าน Sweet Surrender ด้วยกันแจ็คยังคงวาดรูป โดยมีเอเวอร์ลีนเป็นทั้งแรงบันดาลใจและกำลังใจสำคัญทั้งสองเติมเต็ม ซึ่งกันและกันช่วยเหลือ และสนับสนุนกันในทุกๆเรื่อง ซาร่ายังคงทำงานที่ร้าน Sweet Surrender เธอเฝ้ามองคู่รักทั้งสองด้วยความชื่นชม และรู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้เธอเรียนรู้จากแจ็ค และเอเวอร์ลินว่าความรักนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไปและไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้พบกับความสุข หลายปีผ่านไปแจ็คและเอเวอร์ลินยังคงรักและดูแลกันเหมือนเดิม ความรักของทั้งสองไม่ได้จืดจางลงตามกาลเวลาแต่กลับยิ่งทวีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น พวกเขากลายเป็นคู่รักตัวอย่างให้กับคนรอบข้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ยังคงตามหาความรัก และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต แจ็คและเอเวอร์ลีนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขดูแล เอาใจใส่กันและกันเสมอมา ความรักของทั้งคู่เป็นเหมือนบทกวีที่งดงาม เป็นท่วงทำนองที่ไพเราะเป็นภาพวาดที่สดใส มีชีวิตชีวาร้าน Sweet Surrender ยังคงเป็นสถานที่แห่งความรักความอบอุ่น และความสุขเป็นที่ที่ผู้คนแวะเวียนมาลิ้มลองรสชาติของขนมหวานและสัมผัสถึงบรรยากาศแห่งความรักที่อบอวลอยู่ทั่วร้าน แจ็คยังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่องภาพวาดของเขาไม่เพียงแต่สะท้อนความงามของสิ่งรอบตัวแต่ยังสะท้อนถึงความรัก ความอบอุ่นและความสุขที่เขาได้รับจากเอเวอร์ลีนภาพวาดของเขามีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยสีสันและความหวังเอเวอร์ลีนยังคงอบขนมด้วยความรักและความใส่ใจขนมของเธอไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อยแต่ยังแฝงไปด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีที่เธอมีต่อลูกค้าทุกคนเธอคิดค้นสูตรขนมใหม่ๆ อยู่เสมอโดยมีแจ็คเป็นผู้ชิมคนแรกและคอยให้คำแนะนำซาร่าเติบโตเป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาดเธอยังคงทำงานที่ร้าน Sweet Surrender และกลายเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของเอเวอร์ลินเธอเรียนรู้สูตรขนมต่างๆจากเอเวอร์ลินจนเชี่ยวชาญและยังคงเฝ้ามองความรักของแจ็คและเอเวอร์ลินด้วยความชื่นชม วันหนึ่งในขณะที่แจ็คกำลังนั่งวาดรูปอยู่ในสวนสาธารณะเอเวอร์ลินก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับถาดใส่ชาและขนมเธอวางถาดลงบนโต๊ะข้างๆแจ็คแล้วนั่งลงบนม้านั่งตัวเดียวกับเขาทั้งสองยิ้มให้กันโดยไม่ต้องพูดอะไร คุณดูมีความสุขจังเลยนะคะเอเวอร์ลินพูดขึ้นผมมีความสุขมากจริงๆแจ็คตอบผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ฉันก็เหมือนกันค่ะเอเวอร์ลินพูดขอบคุณนะคะแจ็คขอบคุณสำหรับทุกอย่างแจ็คโอบกอดเอเวอร์ลินไว้แน่บอกผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณเขาพูดคุณทำให้ชีวิตของผมมีความหมายคุณเติมเต็มหัวใจของผมด้วยความรัก ทั้งสองนั่งกอดกันอยู่อย่างนั้นท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและอบอุ่นแสงแดดอ่อนๆส่องลอดใบไม้ลงมาอาบไล้ร่างของทั้งสองให้นวลตาทันใดนั้นแจ็คก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่ก็ยังรู้สึกหายใจลำบากแจ็คคุณเป็นอะไรไปคะเอเวอร์ลินถามด้วยความเป็นห่วงผมผมไม่เป็นไรแจ็คพูดแต่เสียงของเขาแหบแห้งและสั่นเครือ เอเวอร์ลินรีบประคองแจ็คให้นอนลงบนม้านั่งเธอตะโกนเรียกคนช่วยด้วยความตื่นตระหนกซาร่าที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเอเวอร์ลินก็รีบวิ่งออกมาจากร้านเธอตกใจมากเมื่อเห็นแจ็คนอนอยู่บนม้านั่งใบหน้าซีดเผือดและหายใจหอบที่ซาร่ารีบโทรเรียกรถพยาบาลและช่วยเอเวอร์ลินปฐมพยาบาลแจ็คเบื้องต้น ไม่นานนักรถพยาบาลก็มาถึงและนำตัวแจ็คส่งโรงพยาบาลเอเวอร์ลินนั่งกุมมือแจ็คไว้ตลอดทาง เธอรู้สึกกลัวและกังวลมากน้ำตาไหลอาบแก้ม โดยไม่รู้ตัวเมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์รีบนำตัวแจ็คเข้าห้องฉุกเฉินเอเวอร์ลีนและซาร่ารออยู่หน้าห้องด้วยความกระวนกระวายใจเวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่ก็ยังไม่มีแพทย์ออกมาแจ้งอาการของแจ็คเอเวอร์ลีนได้แต่สวดภาวนาขอให้แจ็คปลอดภัย ในที่สุดแพทย์ก็เดินออกมาจากห้องฉุกเฉินด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเอเวอร์ลินรีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาแพทย์ทันที หมอคะแจ็คเป็นอย่างไรบ้างคะเอเวอร์ลินถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือคนไข้มีอาการหัวใจวายเฉียบพลันครับ ตอนนี้อาการยังวิกฤตอยู่หมอและทีมแพทย์กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยชีวิตเขาแพทย์ตอบเอเวอร์ลินแทบทรุดลงกับพื้นเมื่อได้ยินคำพูดของแพทย์ซาร่าต้องรีบเข้าไปประคองเธอไว้หมอจะอนุญาตให้เยี่ยมคนไข้ได้เมื่อไหร่คะ ซาร่าถาม ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้เยี่ยมครับเพราะคนไข้ยังอยู่ในภาวะวิกฤตต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแพทย์ตอบเอเวอร์ลีนและซาร่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอพวกเขานั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินเป็นเวลาหลายชั่วโมงเอเวอร์ลีนเอาแต่สวดภาวนาและร้องไห้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลาย ในที่สุดแพทย์ก็ออกมาแจ้งว่าอาการของแจ็คพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องพักรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู เอเวอร์ลินรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกเธอกล่าวขอบคุณแพทย์และพยาบาลทุกคนที่ช่วยชีวิตแจ็คเอเวอร์ลีนได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมแจ็คได้เพียงวันละครั้งครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาทีเธอเข้าไปนั่งข้างเตียงแจ็คจับมือเขาไว้และพูดคุยกับเขาแม้ว่าแจ็คจะยังไม่รู้สึกตัวแต่เธอก็เชื่อว่าเขาจะได้ยินเสียงของเธอ เอเวอร์ลินเล่าเรื่องราวต่างๆให้แจ็คฟังเธอเล่าถึงความรักที่เธอมีต่อเขา เล่าถึงความทรงจำอันแสนหวานที่ทั้งสองมีร่วมกันและเล่าถึงความหวังที่เธออยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาไปจนแก่เฒ่าเอเวอร์ลินมาเยี่ยมแจ็คทุกวันเธออาจจะนำดอกไม้มาเยี่ยมและอ่านหนังสือให้เขาฟังเธอจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้เขาฟังราวกับว่าเขายังคงอยู่ตรงนั้นและสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ซาร่าเองก็คอยดูแลร้าน Sweet Surrender แทนเอเวอร์ลีน และแวะเวียนมาเยี่ยมแจ็คที่โรงพยาบาลอยู่เสมอเธอยังคงเป็นกำลังใจสำคัญให้กับเอเวอร์ลีนในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้วันหนึ่งขณะที่เอเวอร์ลีนกำลังอ่านหนังสือให้แจ็คฟังเธอก็สังเกตเห็นว่าแจ็คกระดิกนิ้ว เธอรีบเรียกพยาบาลและแจ้งให้แพทย์ทราบแพทย์เข้ามาตรวจอาการของแจ็คและพบว่าเขามีการตอบสนองที่ดีขึ้น เอเวอร์ลีนดีใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอจูบมือแจ็คเบาๆและพูดว่าแจ็คคะคุณได้ยินฉันไหม ตื่นขึ้นมาเถอะนะคะฉันรอคุณอยู่หลายวันผ่านไปแจ็คก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา เขาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆและมองเห็นเอเวอร์ลีนนั่งอยู่ข้างๆเขาเอเวอร์ลีน แจ็คเรียกชื่อเธอด้วยเสียงแหบแห้ง แจ็คคุณฟื้นแล้วเอเวอร์ลีนร้องไห้ด้อวยอความดีใจเธอโผล่เข้ากอดแจ็คด้วยความรักและความคิดถึงแจ็คค่อยๆจำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้เขารู้สึกซาบซึ้งใจที่เอเวอร์ลีนคอยดูแลเขาอยู่ไม่ห่าง และรู้สึกขอบคุณที่เขายังมีชีวิตอยู่และได้กลับมาอยู่กับเธออีกครั้งหลังจากพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยะหนึ่งแจ็คก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้เอเวอร์ลีนดูแลแจ็คอย่างใกล้ชิดเธอช่วยเขาทำกายภาพบำบัดและดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างเคร่งครัด แจ็คค่อยๆกลับมาแข็งแรงขึ้นเขาสามารถกลับไปวาดรูปได้อีกครั้งแต่เขาไม่ได้วาดรูปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับเอเวอร์ลีน พวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกันไปดูหนังทานอาหารเย็นด้วยกันและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขความรักของแจ็ค และเอเวอร์ลีนยังคงเบ่งบานและงดงามพวกเขารู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตและคุณค่าของความรักที่มีให้แก่กันพวกเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขและขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันซาร่ายังคงทำงานที่ร้าน Sweet Surrender และคอยดูแลแจ็คและเอเวอร์ลีน เธอรู้สึกยินดีที่ได้เห็นทั้งสองมีความสุขและรู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความรักที่งดงามนี้หลายปีผ่านไปแจ็คและเอเวอร์ลีนยังคงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างงอมีความสุขความรักของทั้งคู่เปรียบเสมือนไวน์ชั้นดีที่ยิ่งบ่มนานก็ยิ่งหอมหวานและกลมกล่อมร้าน Sweet Surrender ยังคงเป็นสถานที่แห่งความรักและความอบอุ่นเป็นที่ที่ผู้คนแวะเวียนมาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งความสุข และลิ้มลองรสชาติของขนมหวานที่อบอวลไปด้วยความรักแจ็คในวัยชรากลายเป็นชายชราที่ใจดีและอ่อนโยนเขายังคงวาดรูปแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะวาดภาพทิวทัศน์และดอกไม้ภาพวาดของเขาแฝงไปด้วยความสงบ และความมอบ่อนสะท้อนให้เห็นถึงความสุขภายในจิตใจของเขา เอเวอร์ลินยังคงอบขนมด้วยความรักและความใส่ใจเธอยังคงคิดค้นสูตรขนมใหม่ๆอยู่เสมอโดยมีแจ็คเป็นผู้ชิมคนแรกและคอยให้กำลังใจขนมของเธอไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อย แต่ยังแฝงไปด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีที่เธอมีต่อทุกคน ซาร่าแต่งงานกับชายหนุ่มที่แสนดีและมีลูกด้วยกันเธอยังคงทำงานนอที่ร้าน Sweet Surrender และกลายเป็นหุ้นส่วนของเอเวอร์ลินเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เอเวอร์ลินสอนเธอและรู้สึกโชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่แสนอบอุ่นนี้ วันหนึ่งในขณะที่แจ็คและเอเวอร์ลินกำลังนั่งจิบชาอยู่ในสวนหลังบ้านแจ็คก็พูดขึ้นว่าเอเวอร์ลินผมรักคุณมากนะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอดเอเวอร์ลินยิ้มให้แจ็คด้วยความรักฉันก็รักคุณค่ะแจ็คฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้พบคุณทั้งสองกุมมือกันและมองหน้ากันด้วยความรักความอบอุ่นและความเข้าใจพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมาก แจ็คและเอเวอร์ลินใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาดูแลกันและกันด้วยความรักและความห่วงใยพวกเขายังคงไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกันไปดูหนังทานอาหารเย็นด้วยกัน และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขวันหนึ่งแจ็คและเอเวอร์ลีนนั่งอยู่บนม้านั่งตัวเดิมในสวนสาธารณะที่พวกเขาเคยนั่งด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนนอแจ็คโอบกอดเอเวอร์ลีนไว้แนบอกและพูดว่าเอเวอลีนชีวิตผมช่างสมบูรณ์แบบเมื่อมีคุณอยู่เคียงงอข้างเอเวอร์ลีนยิ้มให้แจ็คทั้งน้ำตาฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะแจ็คฉันรักคุณมากนะคะ ทั้งสองกอดกันแน่นท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและอบอุ่นแสงแดดอ่อนๆส่องลอดใบไม้ลงมา อาบไล้ร่างของทั้งสองให้นวลตาค่ำคืนนั้นแจ็คและเอเวอร์ลีนกลับมาที่ร้าน Sweet Surrender เอเวอร์ลีนมอบขนมเค้กก้อนเล็กๆสำหรับฉลองครบรอบวันแต่งงานของทั้งสองแจ็คจุดเทียนบนเค้กและทั้งสองก็ร้องเพลง Happy Anniversary ด้วยกันหลังจากเป่าเทียนแล้วแจ็คและเอเวอร์ลีนก็นั่งลงทานเค้กด้วยกันพวกเขามองหน้ากันและยิ้มให้กันโดยไม่ต้องพูดอะไร ทันใดนั้นแจ็คก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่ก็ยังรู้สึกหายใจลำบากแจ็คคุณเป็นอะไรไปคะเอเวอร์ลินถามด้วยความเป็นห่วงแจ็คพยายามจะพูดแต่ก็พูดไม่ออกเขากุมหน้าอกและล้มละงอกับพื้นเอเวอร์ลินตกใจมากเธอรีบเข้าไปประคองแจ็คและตะโกนเรียกซาร่าให้มาช่วย ซาร่ารีบวิ่งออกมาจากในร้านเธอตกใจมากเมื่อเห็นแจ็คนอนหมดสติอยู่บนพื้น เธอรีบโทรเรียกรถพยาบาลและพยายามปฐมพยาบาลแจ็คเบื้องต้นเอเวอร์ลินนั่งกุมมือแจ็คไว้ตลอดเวลาเธอร้องไห้และสวดภาวนาขอให้แจ็คปลอดภัยไม่นานนักรถพยาบาลก็มาถึงและนำตัวแจ็คส่งโรงพยาบาลเอเวอร์ลีนและซาร่านั่งรถไปกับแจ็คด้วยเมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์รีบนำตัวแจ็คเข้าห้องฉุกเฉินเอเวอร์ลีนและซาร่ารออยู่หน้าห้องด้วยความกระวนกระวายใจ เวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่ก็ยังไม่มีแพทย์ออกมาแจ้งอาการของแจ็คเอเวอร์ลีนได้แต่สวดภาวนาขอให้แจ็คปลอดภัยเธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลายเธอไม่อยากสูญเสียแจ็คไปเธอรักเขามากเหลือเกินในที่สุดแพทย์ก็เดินออกมาจากห้องฉุกเฉินด้วยสีหน้าเศร้าหมองเอเวอร์ลินรีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาแพทย์ทันทีหมอคะแจ็คเป็นอย่างไรบ้างคะเขาปลอดภัยไหมคะเอเวอร์ลินถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แพทย์ส่ายหน้าช้าๆผมเสียใจจริงๆครับเราพยายามช่วยชีวิตเขาอย่างเต็มที่แล้ว แต่เราก็ยื้อเขาไว้ไม่ได้เอเวอร์ลินกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเธอทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้ปานจะขาดใจซาร่าต้องรีบเข้าไปประคองเธอไว้เอเวอร์ลินสูญเสียแจ็คไปตลอดกาลความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอจบลงแล้ว เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมา เธอไม่รู้ว่าเธอจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรโดยไม่มีแจ็ค งานศพของแจ็คถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายมีเพียงเพื่อนสนิทและครอบครัวเท่านั้นที่มาร่วมงานเอเวอร์ลินยืนอยู่หน้าหลุมศพของแจ็คด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอกล่าวคำอำลาแจ็คทั้งน้ำตาแจ็คคะฉันรักคุณมากนะคะฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ต่อไปอย่างไรโดยไม่มีคุณคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันฉันจะรักคุณตลอดไป เอเวอร์ลินวางดอกไม้จันทน์ลงบนโลงศพของแจ็คเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่โลงศพจะถูกหย่อนลงหลุม เธอจ้องมองหลุมศพของแจ็คด้วยความอาลัยรัก หลังจากงานศพของแจ็ค เอเวอร์ลินก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเธอพยายามทำตัวให้เข้มแข็งแต่เธอก็ยังคงคิดถึงแจ็คอยู่เสมอเธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เอเวอร์ลินยังคงดูแลร้าน Sweet Surrender ต่อไปร้านขนมของเธอยังคงเป็นสถานที่แห่งความรักและความอบอุ่น เป็นที่ที่ผู้คนแวะเวียนมาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งความสุข และลิ้มลองรสชาติของขนมหวานที่อบอวลไปด้วยความรัก ซาร่ายังคงทำงานที่ร้าน Sweet Surrender และคอยดูแลเอเวอร์ลินอย่างใกล้ชิดเธอรู้ว่าเอเวอร์ลินยังคงรักแจ็คอยู่เสมอ และเธอก็จะอยู่เคียงข้างเอเวอร์ลินตลอดไปหลายปีผ่านไปเอเวอร์ลินก็เสียชีวิตลงอย่างสงบเธอได้กลับไปพบกับแจ็คอีกครั้งบนสวรรค์ความรักของทั้งสองจะยังคงอยู่ตลอดไป ซาร่ารับช่วงต่อกิจการร้าน Sweet Surrender จากเอเวอร์ลินเธอยังคงรักษาเอกลักษณ์และบรรยากาศของร้านไว้เหมือนเดิมร้านขนมแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่แห่งความรักความอบอุ่นและความทรงจำอันงดงามของผู้คนซาร่าอบขนมทุกชิ้นด้วยความรักและความใส่ใจเหมือนกับที่เอเวอร์ลินเคยทำซาร่ามักจะเล่าเรื่องราวความรักของแจ็คและเอเวอร์ลีนให้ลูกค้าฟังอยู่เสมอเรื่องราวความรักที่แสนโรแมนติกและอบอุ่นหัวใจ เป็นความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาเป็นความรักที่แท้จริงวันหนึ่งขณะที่ซาร่ากำลังจัดร้านอยู่ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเธอสวมชุดเดรสสีขาวสะอาดตาใบหน้าของเธอดูเศร้าหมองสวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะซาร่าถามฉันอยากได้เค้กสักก้อนค่ะหญิงสาวตอบฉันกำลังจะไปเยี่ยมหลุมศพของสามี เขาชอบทานเค้กร้านนี้มาก ซาร่ายิ้มให้หญิงสาวสักครู่นะคะซาร่าเดินไปหยิบเค้กช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นเค้กที่แจ็คชอบมากที่สุดเธอห่อเค้กอย่างประณีตและส่งให้หญิงสาวขอบคุณนะคะหญิงสาวพูดด้วยความยินดีค่ะซาร่าตอบฉันหวังว่าเค้กก้อนนี้จะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้บ้างนะคะหญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาขอบคุณค่ะ หญิงสาวจ่ายเงินค่าเค้กและเดินออกจากร้านไปซาร่ามองตามหลังหญิงสาวคนนั้นไปจนลับตา เธอรู้สึกเห็นใจหญิงสาวคนนั้นมากเธอรู้ดีว่าการสูญเสียคนที่รักไปนั้นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากแค่ไหน ซาร่านึกถึงเรื่องราวความรักของแจ็ค และเอเวอร์ลินอีกครั้งเธอรู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักกับทั้งสองคนและได้เรียนรู้ถึงความหมายของความรักที่แท้จริงซาร่ายังคงดูแลร้าน Sweet Surrender ต่อไปร้านขนมแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านขายขนมแต่ยังเป็นสถานที่แห่งความรักความทรงจำและความหวัง เป็นสถานที่ที่ผู้คนจะแวะเวียนมาเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศแห่งความสุขและลิ้มลองรสชาติของขนมหวานที่อบอวลไปด้วยความรักทุกครั้งที่ซาร่าอบขนมเธอจะนึกถึงแจ็ค และเอเวอร์ลีนอยู่เสมอ เธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้พบกับความรักที่งดงามแบบนั้นบ้างและแล้ววันหนึ่งชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ก็เดินเข้ามาในร้าน Sweet Surrender เขาสั่งเค้กช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นและนั่งลงที่โต๊ะมุมหนึ่ง ซาร่าเดินไปรับออเดอร์และเสิร์ฟเค้กให้กับเขาทั้งสองสบตากันและยิ้มให้กันโดยไม่รู้ตัวในตอนนั้นเองซาร่าก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกพิเศษบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในหัวใจเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้พบกับใครบางคนที่เธอรอคอยมานานและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักบทใหม่ที่เกิดขึ้นในร้าน Sweet Surrender แห่งนี้